สวัสดีค่ะ สวัสดีกับช่องแม่เหมียวฟินแลนด์ Channel ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ อยู่ไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศหรือว่าทั่วๆ โลกที่ได้รับชมคลิปนี้นะคะ มื้อนี้แม่เหมียวจะพามาทำลาบตับหมูกินกับผักสะเดาค่ะ นี่ค่ะ แม่เหมียวพามาเข้าสู่ขั้นตอนการหั่นตับหมูเลยนะคะ นี่ค่ะ ตับหมูนี่ซื้อมาจากในห้างนะคะ เขาเจ้าจะทำเป็นแพ็คๆ ไว้แบบนี้นะคะ แพ็คนี่ 6 ขีดกว่าค่ะ ราคา 3 ยู 17 เซนต์นะคะ แม่เหมียวบ่ได้คิดเป็นเงินไทยให้ฟังนะคะ บ่ฮู้ว่าตอนนี้เรทเงินเท่าใดจ้ะ ก่อนที่เฮาจะนำตับหมูไปหั่นนะคะ แม่เหมียวจะล้างตับหมูก่อนค่ะ เฮาล้างตับหมูสะอาดแล้วนะคะ แม่เหมียวจะเอาตับหมูมาหั่น วิธีหั่นตับหมูนะคะ สำหรับแม่เหมียวนะคะ แล้วแต่คนชอบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะคะ แต่ของแม่เหมียวนี่ชอบบ่เล็กบ่ใหญ่แล้วก็บ่หนานะคะ แม่เหมียวจะใช้วิธีแบบนี้ค่ะ มันจะได้บางนะคะ นี่ค่ะ มีดต้องคมนะคะ นี่ค่ะ แม่เหมียวจะทำประมาณนี้นะคะ ทำประมาณนี้นะคะ พอเวลาไปลวกมันจะได้สุกเร็วนะคะ ถ้าเราทำชิ้นหนาเนาะ ลาบตับหมูเนี่ย มันจะสุกช้าค่ะ ถ้าเฮาต้มนานเกินไป มันจะทำให้ตับหมูเฮาหยาบนะคะ หยาบแข็งกระด้างนะคะ มันก็เลยต้องมีเทคนิคในการลวกนะคะ นี่ค่ะ แม่เหมียวทำบางๆ แบบนี้นะคะ การหั่นนี่ชิ้นไผชิ้นมันนะคะ แม่เหมียวถนัดหั่นแบบนี้ เพราะว่าเฮาจะได้กะถูกนะคะ ว่าเฮาจะเอาชิ้นเนื้อขนาดใด หรือว่าชิ้นตับขนาดใดนะจ๊ะ เห็นบ่ ระวังมือนำนะคะ นี่ค่ะ ถ้าฝั่งนี้มันทำยาก แม่เหมียวก็จะกลับมาฝั่งนี้นะคะ ค่ะ มีชิ้นเล็กชิ้นใหญ่บ้างนะคะ แล้วแต่เฮาเลยนะคะ ใครชอบชิ้นเล็กทำชิ้นเล็ก ใครชอบชิ้นใหญ่ทำชิ้นใหญ่นะคะ สำหรับแม่เหมียวแล้วบ่จำเป็นว่าต้องเป็นด้านเดียวตลอดนะคะ แม่เหมียวจะกลับหน้ากลับหลังเพื่อที่ว่าเฮ็ดจั่งใดให้เพิ่นหั่นได้ชิ้นแบบตามที่เฮาต้องการนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวขอหั่นต่อไปให้เสร็จแล้วกลับมาเบิ่งกันตอนหั่นเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้แม่เหมียวได้หั่นตับเสร็จสรรพเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะคะ เบิ่งชิ้นตับแม่เหมียวก็จะประมาณนี้นะคะ จะไม่ทำจนหนาเกินไปหรือว่าบางเกินไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ ในขั้นตอนการลวกตับนะคะ แม่เหมียวจะใส่เกลือจ้ะ ใส่เกลือเพิ่มความนัวให้ตับนะคะ เพื่อที่ว่าเพิ่นจะบ่ได้จืดเกินไปนะคะ แล้วแม่เหมียวก็จะนำตับลงลวกเลยนะคะ ทิ้งเพิ่นไว้แบบนี้สักพักนะคะ หลังจากที่เฮาเอาตับลงหม้อแล้วนะคะ แม่เหมียวจะพามาคนเบิ่งนะคะ ว่าตับเฮาได้ประมาณใดแล้วนะคะ ความชอบของแต่ละบุคคลเนี่ย เอาตามชอบเลยนะคะ บางคนก็สิประมาณนี้ก็จะได้แล้วนะคะ 50 เปอร์เซ็นต์ หรือว่า 60-70 เปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ผู้ชอบนะคะ แต่ของแม่เหมียวนี่จะเอา 100 เปอร์เซ็นต์เลยนะคะ แต่ว่าจะบ่ถึงกับกระด้างนะคะ จะพอสุกก็คือเอาเลยนะคะ พอสุกบ่มีเลือดก็คือเอาเลยค่ะ แต่ตอนนี้แม่เหมียวขอรออีกแป๊บนึงจ้ะ แม่เหมียวพากลับมาเบิ่งหม้อกันจ้า ขั้นตอนการลวกนี่แม่เหมียวขอหยุดแค่นี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างแม่เหมียวได้เตรียมน้ำร้อนไว้แล้วนะคะ เทคนิคนี้นะคะ วิธีทำลาบตับนะคะ ถ้าเฮาบ่นำไปล้างก่อน เวลาเฮานำไปลาบนะคะ ตับเราจะดำค่ะ ตับเราจะดำนะคะ ยิ่งทำร้านอาหาร เขาเจ้าจะมีหม้อน้ำร้อนแยกต่างหากไว้รอนะคะ แนะนำว่าเป็นน้ำร้อน เพราะว่าถ้าบ่เป็นน้ำร้อนนี่ ตับหมูเฮาจะเหม็นคาวนะคะ ที่นำมาล้างนี่เพราะหยัง เพราะว่าเราจะนำมาล้างเศษที่มันติดอยู่ในตับน่ะออกนะคะ พอเวลาเฮาไปทำลาบแล้วมันจะทำให้บ่สวยงามนะคะ นี่ค่ะ อันนี้สุกแล้วนะคะ ตามชอบนะคะ ผู้ใดบ่มักสุกคักนะคะ ก็เอาตามชอบเลย 50 เปอร์เซ็นต์ 60 เปอร์เซ็นต์ 70 เปอร์เซ็นต์นะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อย เห็นบ่คะ อันนี้คือเศษเลือด นี่ค่ะ หลังจากที่แม่เหมียวได้ลวกตับเสร็จแล้วนะคะ แม่เหมียวจะใช้เป็นหม้อตัวใหม่นะคะ มาตั้งไฟแล้วก็แม่เหมียวจะนำตับหมูลงไปรวนอีกรอบนะคะ เดี๋ยวรอหม้อฮ้อน เฮาจะกลับมาเบิ่งกันค่ะ แม่เหมียวพาเข้ามาสู่ขั้นตอนการรวนตับหมูของแม่เหมียวอีกรอบนะคะ เพราะว่าแม่เหมียวไม่มีน้ำสต๊อกหมูหรือว่าน้ำซุปนะคะ หลังจากที่เฮาลวกตับหมูออกไปแล้ว ความนัวก็จะหายไปแน่นอนอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าด้วยความที่เรายังจะทำให้มีความแซ่บกลมกล่อม แม่เหมียวจะเอามารวนอีกรอบนะคะ รวนกับน้ำฮ้อน แล้วก็จะเติมรสดีลงไปอีกนิดหน่อยค่ะ ลงไปให้หมดเลยนะคะ แม่เหมียวเพิ่มความนัวด้วยรสดีนะคะ จากนั้นก็จะคนหม้อ แล้วก็เพิ่มความสุกให้ตับอีกรอบนะคะ แม่เหมียวก็ยังย้ำคำเดิมนะคะ ความชอบในความสุกของตับนี่แล้วแต่คนชอบเลยนะคะ แล้วก็แล้วแต่ขนาดนะคะ นี่ของแม่เหมียวสุกแล้วนะคะ แต่ตอนนี้เราเอามาในขั้นตอนที่มารวนกับน้ำซุปนะคะ แต่ถ้าตามร้านอาหารนะคะ เขาจะมีน้ำสต๊อกไว้เลยนะคะ บ่ว่าสิเป็นลาบหมู ลาบไก่ ลาบต่างๆนะคะ เขาเจ้าจะมีน้ำสต๊อกไว้ เพื่อว่าถ้าเกิดมันแห้งเกินไป เขาสามารถตักมาเติมได้เลยนะคะ แต่นี่เป็นครัวในบ้านเฮานะคะ เราไม่มีน้ำสต๊อก เราก็สามารถทำแบบนี้ได้เลยค่ะ เพราะว่าเวลาไปลาบนะ ตับหมูเฮานี่จะแห้งเกินไป มันก็จะบ่แซ่บนะคะ เดี๋ยวมันจะแห้งกระด้างนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวรอให้เดือดแป๊บนึงนะคะ แล้วก็เพิ่มความสุกให้เพิ่นอีกนิดนึงค่ะ แม่เหมียวแอบสังเกตเห็นเพิ่นยังมีเลือดนะคะ หรือว่ายังแดงนิดนึงนะคะ แม่เหมียวบ่กินแดงๆแบบนี้นะคะ เอาให้สุก 100% เลยนะคะ เห็นปะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ ค่อยมาเบิ่งกันนะคะ เรากลับมาเบิ่งตับหมูกันค่ะ ตับหมูของแม่เหมียว แม่เหมียวพอใจแล้วนะคะ จะเป็นประมาณนี้เลย แม่เหมียวจะเป็นคนกินสุกนะคะ แต่มันจะไม่กระด้างนะคะ เพราะว่าเฮายังเพิ่มความชุ่มฉ่ำให้เพิ่นแบบนี้ ตับหมูแม่เหมียวยังมีความนุ่ม ความเด้งอยู่นะคะ เพิ่นจะบ่หยาบนะคะ เวลาเราไปลาบนะคะ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนเคยทำกิน หรือว่าเคยไปซื้อกิน ตับหมูมีความแข็งกระด้างนะคะ ก็ทำสูตรนี้ได้เลยนะคะ ตอนนี้พอแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวจะพาไปสู่ขั้นตอนการลาบเลยนะคะ ระหว่างที่เฮารอให้ตับหมูเย็นตัวนะคะ แม่เหมียวจะพามาหั่นหอมหรือว่าเตรียมเครื่องลาบไว้รอจ้ะ เพราะว่าเพิ่นมีความร้อนเกินไปนะคะ เบิ่งเนี่ยค่ะ ร้อนมากเลยนะคะ มื้อนี้แม่เหมียวใส่เป็นหอมสองสีนะคะ ใช้หอมหัวใหญ่สีขาว แล้วก็ใช้หอมหัวใหญ่สีแดง หรือว่าหอมแขกบ้านเฮานะคะ แล้วก็เพิ่มรสชาติให้ลาบตับด้วยตะไคร้นะคะ แม่เหมียวขอหั่นตัวนี้ก่อนค่ะ นี่ หั่นหอมขาวนะคะ นี่ค่ะ เตรียมไว้นะคะ หอมแดงจ้ะ หอมแดงนี้แม่เหมียวจะหั่นอีกลายนี่นะคะ ไม่มีอะไรมากมายนะคะ เพิ่มสีสันเฮ็ดให้แปลกๆ ไปแค่นั้นเองค่ะ มะนาวนะคะ แม่เหมียวเป็นคนมักกินลาบค่อนข้างเปรี้ยวนิดนึงนะคะ แม่เหมียวหั่นหมดลูกเลยค่ะ ตะไคร้นะคะ ตะไคร้นี้ถ้าเพื่อนๆ ไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าแม่เหมียวอยากเพิ่มให้มีเป็นสมุนไพรนิดนึงค่ะ ก็เลยใส่นะคะ ขอเพิ่มใบมะกรูดด้วยเลยแล้วกันนะคะ ใบมะกรูดนี่แม่เหมียวเอามาจากไทยนะคะ ใส่กระเป๋ามา ในกระเป๋ามีความร้อนนะคะ เพิ่นก็เลยออกจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่กลิ่นเพิ่นกะยังคือเก่าค่ะ ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ตอนเดินทางน่ะใส่กระเป๋าหลายวันนะคะ กว่าจะมากรุงเทพฯ กว่าจะมาฟินแลนด์เนาะ มันก็มีความร้อนอยู่ในกระเป๋า แล้วแม่เหมียวจะหั่นฝอยนะคะ แม่เหมียวได้เตรียมเครื่องลาบเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ระหว่างที่รอหมูเย็น แม่เหมียวให้เบิ่งอีกก่อนค่ะ มื้อนี้ผักกินนำลาบก็คือมีสะเดาลวกนะคะ แล้วก็ผักกาดแก้วนะคะ แม่เหมียวจะพาเข้าสู่ขั้นตอนการลาบเลยนะคะ แม่เหมียวทำตามสูตรที่บ้านแม่เหมียวกินนะคะ ชูรสค่ะ บ้านไหนไม่กินไม่ต้องใส่นะคะ ชูรส 1 ช้อนชา แม่เหมียวใส่ไปนะคะ แล้วก็ข้าวคั่ว ข้าวคั่วนี่แม่เหมียวใส่ไปหลายหน่อยนะคะ ช้อนใหญ่พร้อมนะคะ น่า ถ้าเปรียบก็ประมาณ 3 ช้อนชานะคะ เพราะว่าแม่เหมียวใส่ช้อนใหญ่นะคะ แล้วก็พริกนะคะ แม่เหมียวใส่ไป 2 ช้อนชานะคะ น้ำปลา นี่ค่ะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่มะนาว นี่ค่ะ บ้านแม่เหมียวมักเปรี้ยวนะคะ แล้วตัวแม่เหมียวเองก็ชอบเปรี้ยวนะคะ ถ้าทำเป็นลาบหมูนี่นะคะ แม่เหมียวใส่ไปสามซีกก่อนแล้วกันค่ะ ขอเหลือไว้ก่อนซีกหนึ่ง จากนั้นเราก็ผสมเลยนะคะ ทุกอย่างที่หั่นไว้นะคะ ตะไคร้นะคะ ใบมะกรูด หอมต่างๆ ลงไปเลยค่ะ ผสมเลยนะคะ ลาบเลย คนลาบให้เข้ากันเลยค่ะ ฤดูหนาวแบบนี้ต้นหอมหายากนะคะ ต้นหอมใบเขียวๆ หายาก เฮาก็ใส่เป็นลาบใส่หอมหัวใหญ่แบบนี้เอาจ้ะ หอมหอมจ้ะ หอมพริก หอมข้าวคั่ว หอมใบมะกรูด หอมตะไคร้นะคะ แม่เหมียวขอชิมก่อนนะคะ ความเปรี้ยวได้นะคะ แม่เหมียวขอเติมน้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะเลยนะคะ ข้าวคั่วไม่ถึงนะคะ ได้แล้วค่ะ ชิมอีกรอบ นี่เลยค่ะ รสชาตินี้เลย ที่ครอบครัวแม่เหมียวกินนะคะ มีความเค็มปลาแรมนิดนึง มีเผ็ด มีเปรี้ยว แม่เหมียวจะตักใส่นี่เลยนะคะ เราจะตักใส่จานใบใหญ่ๆ นี่เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ลาบตับหมูของแม่เหมียวค่ะ เดี๋ยวลาบตับหมูฉ่ำๆ ตับหมูไม่แข็งกระด้างนะคะ ตามสูตรที่แม่เหมียวให้เลย แล้วผักที่กินนำลาบตับหมูมื้อนี้ก็คือผักสะเดานะคะ สะเดานี้เอามาจากไทยนะคะ เป็นสะเดาแช่แข็ง แล้วก็แม่เหมียวก็ให้วิธีลวกแบบใด ทำแบบใดให้ไม่ร่วงแบบนี้นะคะ ยังคงสีสวยงาม แล้วกินคู่กับ ผักกาดแก้วด้วยนะคะ นี่คือเมนูของแม่เหมียวในมื้อนี้ค่ะ ง่ายๆนะคะ วิถีชีวิตแม่เหมียวในต่างแดน มักกินอาหารอีสานกะทำแบบนี้ นำมาแบบนี้นะคะ คลิปนี้กะหวังว่าเพื่อนๆจะทำตามได้บ่ยุ่งยากนะคะ แล้วกะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เหมียวทำคลิปต่อๆไปเด้อจ้ะ แม่เหมียวฟินแลนด์ Channel สวัสดีค่ะ ไปค่ะ ไปกินข้าวนำกันจ้า